สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่จัสมิน Channel วันนี้นะคะก็อยู่กับช่วงของมันต้องมีอีกแล้วนะคะ ก็อย่างว่าแหละนะ Free Fire เนี่ยก็ต้องเข้ากับชุดก๊อตจิแล้วใช่ปะซึ่งรอบนี้มีชุดก๊อตจิเข้ามาใหม่นะคะ แต่จะเป็นก๊อตจิอะไรนั้นเนี่ยต้องตามเข้าไปดูในคลิปนี้กันเลยค่ะ บอกเลยว่าน่ารักมาก แอบไปเห็น spoil มาน่ารักโคตรๆนะคะ แต่ก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เอ่อเขาว่ากันว่าสตรีมเมอร์เป็นแบบไหนนะ คนดูก็จะเป็นแบบนั้นนะคะสตรีมเมอร์นอนน้อย คนดูก็นอนน้อยสตรีมเมอร์ตาแดกกำคนดูก็ตาแดกกำสตรีมเมอร์เป็นหมีแพนด้าตาคนดูก็เป็นหมีแพนด้าเหมือนกันนะคะ เราเป็นแบบไหนพวกแกก็จะเป็นแบบนั้นถูกต้องไหมฉะนั้นแล้ววันนี้นะคะ ถ้าจัดดวงดีแสดงว่าพวกแกก็ดวงดีเหมือนกันนะในกิจกรรมนี้ อันนี้เอาต้องพูดก่อนนะว่ามันมีกิจกรรมอื่นๆด้วยนะอย่างเช่น top up นะคะได้กระทะไดโนเสาร์โอ้โหติดใจนะคะเจ้าเชื่อเรื่องไดโนเสาร์บอกจะก็ช่างคิดเนาะกิจกรรมวันนี้ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสี่เมษายนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้วันเสาร์นี่หว่าวันเสาร์สร้างห้องแจกเพชรพี่ว่าน่าจะได้กันเติมมาจริงกระทะอันเนี้ยใครอยากได้เพชรฟรีก็มาเอาในช่องพี่ได้นะคะ แล้วก็นี่เป็นเซตคอลเลกชันก๊อตจิ ทู ดี เนี่ยแหละก๊อตจิอันนี้แหละที่พี่บอกนะ กิจกรรมนี้ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงเจ็ดเมษายนนะเดี๋ยวจะเข้าไปเล่นกันทุกคนหลักๆเลยก่อนอื่นเราต้องเติมเพชรก่อนเพื่อที่จะสะสมเพชรให้ได้เยอะที่สุดนะคะเอาไปสุ่มกิจกรรมนั่นเองเติมแค่สองเก้าเก้าเพชรนะคะก็จะได้กระทะชื่อดิอันนี้ไปเลยมันน่ารักมากทุกคนน่ารักมากไม่มีไม่ได้นะคะยิ่งคอลเลกชันก๊อตจินี่คือห้ามพลาดจัดๆเลยอะสองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรอะก็จะตกอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยบาทนะคะเพชรที่เราเติมเข้าไปหนึ่งร้อยบาทเราก็ยังสามารถเอาไปซื้อของสุ่มกิจกรรมอื่นๆต่างๆได้นะได้เรียงอ่าเรียบร้อยพี่ได้กระทะก๊อตจิเรียบร้อยแล้วอันนี้นะคะเป็น skin กระทะนะมันจะเข้าเซตนะคะกับชุดเลยเห็นไหมมันจะเข้าเซตเป๊ะๆเลยนะคะนี่เป็นกระทะที่เราเติมเงินแล้วก็ได้มาเนาะอันนี้ login นะคะได้ไม้เบสบอลลายขนมปัง อ่าอันนี้แหละกิจกรรมนี้แหละที่เราจะมาเล่นกันมาดูกันว่ารอบนี้เล่นยังไงนะคะทุกคนอันนี้นะคะชื่อว่ากิจกรรม Comic Dino เนาะรางวัลเนี่ยก็จะมีชุดนะคะก๊อตจินะแล้วก็อ่าดิซี่ไดโนอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรอ่ะพี่ดูมันเป็นภาพ ทู ดี พี่ดูไม่ค่อยออกแล้วของอื่นๆในนี้คือเราก็ไม่ได้อยากได้เนาะตรงนี้ก็จะเป็นท่าวิ่งนะคะของก๊อตจิอันนี้ก็จะเป็นท่าอะไรกระโดดส่วนอันนี้เป็นท่ายิงปืนนะอันนี้พี่ก็ไม่แน่ใจว่าเล่นยังไงเดี๋ยวขอหารายละเอียดวิธีการเล่นก่อนเปิดเพื่อรับของรางวัลโดยแบ่งออกเป็นสองรูปแบบนะคะแบบหนึ่งครั้งแล้วก็แบบห้าครั้งสำหรับครั้งแรกของแต่ละแบบจะได้รับสิทธิ์ลดราคาทั้งหมดแบบหนึ่งครั้งอ๋อสามารถดูตัวอย่างของรางวัลได้จากปุ่มธนาคารดูแล้วของรางวัลจะถูกส่งไปยังห้องแต่งตัวโอเคนะคะแต่เนี่ยพี่ไม่รู้ว่าไอ้สามอันเนี้ยคืออะไรนึกออกการันตีสิบครั้งจะได้ดิซี่ไดโนการันตีห้าครั้งได้มาเชเต้ถ้าเกิดกดหนึ่งครั้งนะคะกดหนึ่งครั้งครั้งแรกเนี่ยปกติกดหนึ่งครั้งมาสิบเก้าเพชรใช่ไหมถ้ากดครั้งแรกลด สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เหลือแค่เก้าเพชรส่วนถ้าเราจะกดห้าครั้งเนี่ยกดกดห้าครั้งมันแปดสิบเก้าเพชรถูกไหมแต่ถ้ากดครั้งแรกเนี่ยมันลดราคาเหลือสี่สิบห้าเพชรเดี๋ยวเรากดแบบสี่สิบห้า diamond ละกันแบบห้าครั้ง อะไร คือกดห้าครั้งปุ๊บได้ machete เลย ว่าแล้วนะของเกลือๆแล้วก็กดหนึ่งครั้งอีกสักรอบหนึ่งเพราะเป็นกดแบบลดราคา ได้ทรงผม อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะหมดเท่าไหร่อ่ะกดหนึ่งครั้งสลับกับห้าครั้งนะหนึ่งครั้ง ห้าครั้ง เฮ้ย ทุกคนพี่รู้สึกว่ามันได้ง่ายนะ เดี๋ยวกดห้าครั้งอีกสักรอบหนึ่ง เฮ้ย ดิซี่ไดโนอีกอะ กดได้แลคคูนตรงนี้เป็นเอฟเฟกต์นั่นเองทุกคน เอฟเฟกต์เวลาวิ่งจะมีควันด้วย นี่เห็นไหม เอฟเฟกต์เวลากระโดดก็จะมีอย่างนี้ด้วย เอฟเฟกต์เวลายิงปืนก็จะเป็นแบบนี้ด้วยนะคะ กดไม่ได้ของอะไรเลยอะ ตายตายตาย เรากดไปเท่าไหร่แล้วทุกคนคะ ทำไมเดี๋ยวนะของมันเหมือนเดิมหรือปะเราได้ทรงผมอันเนี้ยสองสามรอบแล้วนะงานหยาบแล้วครับนะโม ขอคาถาหน่อยได้ไหมอะทุกคนมีคาถาหรือว่ามีสูตรในการกดปะพี่ลองเปิดเสียงตอนสุ่มได้ปะลองนะ เติร์ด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  เติร์ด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  เติร์ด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 โอ้ไม่ใช่แต่เสียงโคตรประชดอะ เติร์ดเติร์ดเติร์ด หลับตากดได้เนาะ มาเชเต้อีกแล้วอะ เติร์ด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 เฮ้ยมันไม่ได้เลยอะ หนึ่งครั้งสลับดิ เราจะกดหนึ่งครั้งสลับกับห้าครั้งนะเราจะกดหนึ่งหนึ่งห้านะทุกคนหนึ่งหนึ่งห้าเมื่อกี้เรากดหนึ่งแล้วนะหนึ่ง ห้าไม่ได้ อีกรอบหนึ่งทุกคนเราจะกดสักสามเซตหนึ่ง หนึ่ง ห้าเดี๋ยวทำไมยังไม่ได้ชุดทีแอบได้ยากอยู่พอสมควรนะเนี่ยจริง หนึ่ง หนึ่ง ห้า ไม่ได้อ่ะงั้นเราเราจะเปิดเพลงสุ่มดีปะ เราเราเปิดเพลงสุ่มทุกคน
ปาปาปาดาดาดา ปาปาปาดาดาดา ปาปาปาดาดาดา
โอ้โห นึกว่าได้ นึกว่าได้ชุดแม่งได้ดิซี่ไดโนห้าหนึ่งห้ากดหนึ่งกับห้าสลับกันเนาะห้าหนึ่งห้าห้าหนึ่งห้าโอเคอย่างงี้นะโอเค ยากุซ่า โอ้ยรองเท้าแตะอีกแล้ว ห้านะ มาเชเต้มาอีกแล้วอะ ยากุซ่าอีกแล้วโทษนะกางเกงยากุซ่ามากับกางเกงร้อยเก้าเก้าอ่ะตอนเนี้ยกางเกงยากุซ่านึกว่ากางเกงร้อยเก้าเก้ามาโอ้โห ห้าสามหนึ่งห้าคืออะไรอ่ะห้าสามรอบหนึ่งห้ารอบอย่างเงี้ยหรออ่ะเดี๋ยวเราลองสูตรทุกคนลองสูตรกดห้าสามรอบกดหนึ่งห้ารอบมาลองดูสูตรนี้ กดห้าสามรอบหนึ่งรอบ รองเท้า โอ้ skin มันมาบ่อยมากเลยทุกคน เออหนึ่งรอบ ได้แล้วได้แล้วกดหนึ่งทีได้กดแบบหนึ่งครั้งได้ทุกคนทุกคนเรากดหนึ่งครั้งได้ลองกดหนึ่งครั้งได้เพชรหมดเท่าไหร่แล้ววะเนี่ย ไปเดี๋ยวเราไปใส่ชุดก๊อตจิที่เราแบบพยายามจะกดกันมานานกันดีกว่าค่ะทุกคนดิซี่ไดโนก็คือหีบสมบัตินั่นเองนะคะเวลาเราสังหารได้ก็จะกลายเป็นน้องก๊อตจิ ทู ดี นั่นเองทุกคนค่ะอ๋อมันอยู่ในเซตตรงนี้ปะโทเปิดเลยละกันชุดก๊อตจิแล้วก็สวมใส่ว้า ชุดก๊อตจิ ทู ดี เวอร์ชันผู้ชายใส่ไหนขอลองใส่ไปวิ่งเล่นในโซนฟรีสไตล์แป๊บหนึ่งสิอ่าซื้อปืนนะคะทุกคน อ๋อมันจะมีเอฟเฟกต์ออกมาตรงตูดทุกคนเห็นนะทุกคนดูหลังของพี่ไว้ให้ดีๆนะเวลายิง อ่า เห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่ามันจะมีเอฟเฟกต์อยู่ข้างหลังอ๋อมันเป็นท่าก๊อตจิพ่นไฟเวลาเรายิงมันจะพ่นไฟออกมาอ้าวตอนไม่ยิงมันก็พ่นออกมานี่ว่ะอ้าวมันไม่ใช่เอฟเฟกต์อันนี้หรอมันเป็นเอฟเฟกต์ที่แบบไม่ต้องยิงมันก็พ่นหรออ๋อมันเป็นเอฟเฟกต์ชุดทุกคนคะอันนี้มันเป็นเอฟเฟกต์ชุดนะคะใส่ใส่อยู่มันก็จะแบบพ่นไฟออกมาเห็นมันเป็นร่างพ่นไฟไอเราก็นึกว่าตอนวิ่งมันจะมีควันที่เท้าตอนกระโดดปีกจะกระพริบตอนยิงปืนจะมีแบบเอฟเฟกต์นั่นนู่นนี่นั่นอ๋อเปล่ายืนเฉยๆก็มีไอเราก็อุตส่าห์ไปลองในโซนฟรีสไตล์เป็นชุดที่แบบว่าไม่สามารถนั่งแอบได้นะทุกคนบอกเลยว่าตอนนั่งแอบเนี่ยเอฟเฟกต์มันจะโผล่ออกมานะไม่น่าจะแอบมิดนะคะสำหรับใครที่จะซื้อชุดนี้ก็คิดให้ดีๆนะแต่อย่างว่านะคะของมันต้องมีสำหรับชุดนี้เนี่ยพี่หมดไปทั้งหมด สองพันแปดร้อยหกสิบเก้า เพชรนะคะ สองพันแปดร้อยหกสิบเก้า เพชรแบบถามว่าดวงดีไหมเห็นน้องบางคนแบบก็กดทีเดียวแล้วก็ได้เลยอะแต่พี่บอกเลยนะเวลากดอะลองเปิดเพลงดูเพราะว่าเพลงอันเนี้ยพี่รู้สึกว่าเพลงมันน่ารักมากเพลงมันการ์ตูนมากทุกคนฟัง คือเพลงโคตรน่ารักเลยอ่ะ ลองเปิดไปด้วยแล้วก็กดไปด้วยนะ พี่ว่าน่าจะเพลินอยู่พอสมควรแต่เพลินไปเพลินมาเพชรปวดตัวแล้วดูจากทรง อันนี้เห็นมีคนบอกว่าชุดสำหรับสายบวกครับไม่ใช่สายแคมป์มันก็ใช่อะนะสายบวกอะนะไม่ใช่สายแคมป์แต่อย่างว่าแล้วนะชุดสายแคมป์นี่อย่าใส่ชุดที่เอฟเฟกต์เยอะหรือว่า skin ปืนที่เอฟเฟกต์เยอะเลยเพราะว่ามันแอบไม่ได้มันแอบไม่มีต้นมุงต้นไม้กดนงกดนอนอะไรเงี้ยโอ้โหเห็นหมดค่ะทุกคนเห็นหมด นะใครที่จะกดนะคะ สุ่มชุดนี้ก็ขอให้ดวงดีนะคะ ทุกคนขอให้ดวงดีนะคะสู้ๆวันเสาร์สร้างห้องนะคะ ถ้าเกิดใครอยากได้เพชรฟรีนะ ก็ตามเข้ามากันเลยจ้า